จนจนมาอันอันใดพูดจังค่อยไม่ให้ให้เราอันรับ
อืม
เจ้าไปกดนั่นสิกดเฟซเบิ่งสิว่าหยังจังค่อยว่าลักษณะ
แมนแมน
อืม
เออเห็นไอ้สวัสนาแล้วก็เออคือสิแมน เอฟ ซี สวัสนามั้งก็เลยจำเพิ่นเพิ่น
อืม
เพิ่นไอ้ร้องเพลงอันอิหยังถึกสาวสวรรค์ต้ม
สบายดีเนาะสบายดีแล้วเด้อเด้อ โดย
กันเนาะ
เรากินซิดานน้ำกัน แม่น ให้เขาตั้งในเด้อไปบ่ ตั้งน้ำเจ้า
ไอ้ใส่มึงหน้าบ่ เดี๋ยว
เห็นปะ
ปรุงมาด้วยเจลกับมาน้ำจิ้ม
ผักยังไม่ได้ใส่ผักเลยนี่
กินเผ็ดอยู่ป่ะ เอาหน่อยนึง มาเลยพี่น้อง เป็นกินซอยจุ เอ้กินได้ หน้าหน้าหน้าหนาวลมเนาะ มันหนาว
คอยก็โหเป็นเห็ดเลย โอ้โหมันแนวอ่ะ ใช่มือ โอ้ยเห็นแต่แขน เห็นแต่แขนเจ้าของ
เงินเงินเงินเจะของ
เออลืมยินเบียร์ได้
เออมาเลย
มาเด้อ เฮ็ดยังไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอีกไหม
เอาเลยนะ
เออบ่กินเด้อ
เอา
ไม่กินบ่ ไอ้ก็บ่กิน
เอา
ครับ
เอาเป๊ปเป๊ปซี่
เจ้าใส่เลย
เอาไปที่ป่ะ
อืม ก็ปีดีกว่า
เอามา มือกับฉันงอกๆไม่ได้เรื่อง
ง่าย
เลือกหนาวเนี่ยเนาะ
เงินเออเดือนนี้หนาวก็ดีเด้ ร้อน
วันหนาวก็หนาวโพดอีกด้วย
ไอ้ซิมก็น้ำจิ้มบ่พอ
น้ำปลามันจะมีอยู่เนาะ
ไม่ต้องฟังนี่ เปิดใจอยู่บ่
แม่นไอ้นี่อ้ายเพิ่นว่าเราเปิดใจแล้วก็มาไอ้เฮ็ดช่อง
โอ้
มาไอ้เฮ็ดช่อง
เออ
ช่อง YouTube คือน้องตะวันนี่นะเฮ็ด
อืม
กุ้งนะครับ เอา มันเป็นแบบนี้คือยิบมันแบบนี้เดี๋ยว คนโมดคนโมตัดมาให้เนาะตัดก็ได้ น้ำจิ้มก่อน ปรุงเลยสิ
น้ำปลามันแซ่บ
คนได้น้องจิ้ม เขาได้บอก เดี๋ยวไปบอก
เมื่อวานนี่ ซ้ำนี่ มานี่นะบอกมาห้องพักแต่บอก
มาแล้ว
มาแล้วเนาะ
มาแต่บ้านนี่บอกอายมาแต่มือใด
มาจังหวัดเนี่ยมามาถึง มามาถึงเซโนห้าโมงเช้า
มาแบบ เพิ่นบ่ โทรศัพท์เพิ่นมันเข้าเน็ตบ่ได้เพิ่นบ่จักความเฮ็ด พออยู่ลาวเฮาเขาเปลี่ยนให้ลงทะเบียนเด้ มาบัดให้เพิ่นบัดติดต่อไผบ่ได้บัด
ต้องลงทะเบียนใหม่บ่อาย
อืม
อ๋อเรียกว่าเปลี่ยนแต่เบอร์อะไรก็ได้
บ่ได้มื้อนี้บ่ได้
เออ
คือตะกี้เฮาซื้อเบอร์เขานี่แม่นได้แล้ว
อืมแม่นบ่
มื้อนี้มันต้อง ให้เฮามีบัตรประชาชน เป็นอะไรแซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่เนาะ
ไปเรื่อยๆ อินเอ็นว่ะ แบบยาวๆนะก็เอิ้นนี่เนี่ย ปลาหมึกแห้ง ผมตัดยาวโพด
เอากินบ่เบิดเขาบ่ปรับติ
บ่แล้วเขาสั่งเลยเขาซื้อเป็นขีดก็เขาซื้อเป็นขีดได้ แม่น
ที่ว่ากินคิดว่ากินแบบบุฟเฟ่ต์
บ่บ่
ไปจับมาแล้วก็สิมาเลยแหละ
ปรับที่เบิร์เกอร์
เพราะว่าเขา เขาคิดเงินไปแล้วถ้าเขาออกมาแบบนี้เด้อ
เพราะว่าห้านห้านเก่าไอ้ บุฟเฟ่ต์เนาะ
เพิ่นบอกปลาคนนู้นลงไปบุหรอ
เด้อพี่น้อง คนเนาะมื้อนี้ก็ได้
อืมมากินหมูกระทะนำกันได้อพี่น้อง ชิ้นดาดอืม
กับ ไอ้ ฝั่งไทย
แมน
กับเอื้อย
เดี๋ยวมอง
ได้มองเนาะ
เอื้อหมอม
มาทำความรู้จักกันพี่น้องเพราะว่าคู่กันแต่ในโลกโซเชียลน้อยเนาะแม่น คู่กันแต่ในโลกโซเชียลมื้อนี้ก็ มาทำความรู้จักกันเพราะว่าเฮามาก็ บ่ได้มีของ ติดไม้ติดมือบ่มีของฝากเอื้อยเพิ่น ก็มาแบบยังบ่ได้อัน
มาสะพายเลย
แม่นมาก็เฮาก็ยังบ่ได้นัดกันว่าสิมาเนาะอ้ายเนาะ บ่ได้ว่าสิมาเห็นเพิ่นมื้อนี้ ว่าซั่นซะ
แมน
มื้อนี้ก็แบบว่ามาแล้วก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วก็มาหาเพิ่นเลย บอกรู้จักกับเพิ่นอยู่แล้วคุยกันอยู่แล้วในเฟซ
ในเพจใน YouTube เอ้ยในเพจเนาะ
ในเฟซแล้วก็ในช่อง YouTube ก็มีคนถ่ายเพิ่น ทางทีมงานเฮาก็บ่ได้เคยถ่ายทางเรียนมอมจักเทื่อ
ครั้งแรก
เป็นครั้งแรกแล้วก็สิได้เข้าไปเยี่ยมไปยามเพิ่นเรื่อยอยู่ดอกว่า
อัปเดตแล้วนะ
อัปเดตตั้งแต่ใหม่
แมน
มีอัน
ไฟแห้งอ่ะ
แม่น
ไว้
คันคันเพิ่นบ่บ่ปิดใจก็ได้ไปหาเรื่อยๆอยู่นะ
อ่า
บางคนผมวิจัยง่ายน้อยเนาะ
คือสิยังบ่ปิดง่ายดอก บ่มีคือสิบ่มีไผมาปิดใจดอกนะ
แล้วบัดนี้ก็ บัดนี้ก็บ่อยากเชื่อง่ายปานใดแล้วเนาะเว้ย
แม่นแม่นแม่น
แม่น อันนี้ก็บ่อยากเชื่อง่ายนะญาติมันตัวคือ
เจอมาเลยเนาะเจอมาครั้งหนึ่งเหรอ
แม่น อันนี้อันนี้แบบว่าเป็นคนที่ว่า ผู้นี้ก็เคยอกหักคนคนที่เคยอกหักมามาหากันได้มื้อนี้นะ
มาดามใจกัน
เออมาลามใจกัน ก็ได้นัดกันได้มาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันนี่ก็โอ้ ถือว่าสุดยอดได้นี่ แทนที่ว่าคิดคิดไว้แต่กี้แต่ก่อนเนี่ยคิดไว้อยู่ว่าว่าอยากมาหาเพิ่น ทางไง
คิดอยู่
คิดอยู่เนาะ
คิดอยู่ว่าอ้าย
คิดอยู่
<laughs>
เพราะเพราะว่าแต่คำที่ล้มกันมัน มันก็พอดึงดูดใจได้อยู่นั่นนะ
อื ม
เออเพราะ คือว่าสิอยากแวะมาอยู่
อ๋อ
ถึงที่ไปทั้งอื่นทั้งไหนก็แวะมาคือเก่าคืออยู่เนี่ย
มาเยี่ยมยามอยู่เนาะ
อืม
โดยโดย จังหวัดนี้แหละ
มาครับผมมาตั้งไกลเนาะขึ้นว่าสิมาเลี้ยงมาผู้เดียวก็โอ้ยมันก็สิได้หน่อยโพด
แม่น มาตั้งไกล
อืม
แต่ถ้าว่ามีเวลาก็สิได้พาอ้ายเพิ่นไปเลาะหลายบ่อนอยู่หน่อยเนาะ
อืม
ไปเลาะ
ถ้าอายเพิ่นอยู่เฮิงแน่เนาะ
ยังเข้ากับชีวิตเดี๋ยวมา
อืม
เข้ากับชีวิตบ่ อ๋อ
บ่ได้กินเฉยเพิ่นกินอย่างเดียว
เย็นค่ะเนาะถ้าอยู่เทิง
อืม
ครับเด้
หนาวหนาวบ่
ตอนนี้เย็นอ่ะ
เห็นได้เอื้อยแบบว่า คือเฮาโทรโทรเฮาโทรมาใส่แบบคิดว่าเออไผได้พาเรามาบ่คิดอยู่บ่
บ่ไกลวะ
แม่นบ่ คิดว่าไอ้คือเขาเจ้าว่า มีหนุ่มประมาณสี่สิบสี่สิบกว่าอะ
อ๋อ
คือว่าเรายังบ่ทันเมื่อบ่
อ๋อคนคนที่ว่าเจ้าเห็นในคลิปเขา
อืม
อ๋อประมาณสี่สิบปลาย
อืม ก็บ่เห็น
คิดเด้อ บ่เพิ่นบ่เห็นได้ยินเพิ่นเว้า
ได้ยินแต่เอฟ ซี คนอื่นอันโทรมาหลิ้นแล้ว
อ๋อ ที่โทรมาเด่นมามี
อ๋อ
แม่นๆว่ามีอันหนุ่มไทยมา
ไทยมา
มาหาสาวลาวว่าสิมาไอ้ มาเยี่ยมมา ไอ้อันนั้นถามข่าวนะไอ้พวกที่ลงไอ้ซ่องอะนะ
เพิ่น อืม
พวกที่ลงคลิปอะนะว่าสิมา ว่าสิมาหาปัจจุคนน่ะนะ
เพิ่น
อ๋อ
แต่ว่าเอ้ามันยังบ่ทัน
อืม
แต่จะเป็นหนุ่มอุดรเนาะเพิ่นไปหลายคนนะหนุ่มอุดรเนาะไอ้เนาะ
เมื่อบ่
เพราะว่า มันเพิ่นก็มีหลายคนเนาะมาคู่มือนี่เพิ่นก็มาคู่มืออะไรแทบคู่มือ
เพราะว่ามื้อนี้นั่น
เพราะว่ามันมาง่ายแล้ว มัน
ไปมาสะดวกสบาย
แม่นสะดวกสบาย
บ่ต้องย้านว่าตำรวจทหารจับเพื่อนเพิ่นนั่นให้อ้ายเว้าโดน้อยเนาะบ่แม่นคือว่าในข่าวในหยังเขาเว้าน้อยเนาะสาวมา
มาง่ายอยู่น้อยเนาะ
มามันง่ายอยู่
แม่นสาวมาแบบเออถูกต้องมาหยังเขาเพิ่นก็จำบัตรจำหยังนี่เฮามาเฮาก็มาไปเที่ยวไป
เฮ็ดบัตรเอ
ปกติเฮา
บัตรอีหยังไอมานี่
ใบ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 ผ่านเดือน
ใบพันแดง
หนังสือ
คือว่าเฮามาอยู่สามมื้อ
อ๋อ
สามมื้อเฮาต้องปี
หนังสือผ่านแดน
จับคืนเฮามาเฮ็ดใหม่หน่อยเนาะ
ปึ้มขาว
ปึ้มขาวนั่นแหละ
ปึ้มขาวสามมื้อเนาะ
แม่นสามมื้อคือเฮาไปเพังไทยสามมื้อ
คือเฮาเคยไปกันเด็กพี่น้องไอ้คนลาวเฮาก็ไปสามมื้อคือกัน
ว่าคิดว่าเป็นพาสปอร์ตนะ
เห็นถ้าว่าสปอร์ตที่อยู่ได้โหลด
มันเป็นเดือนนั่นแหละเดือนสองเดือนก็ว่าไปได้
บ่เคยเห็นแต่เทือ
อ๋อ
ก็เลยมาปุ๊บปั๊บมาเลย
เนี่ย
บ่ได้เลี้ยงวัดมาสิมาก็เลยบ่เคยเห็นพาสปอร์ตจากเทือด้วย
โอ้มาครั้งแรกก็คิดย่านอยู่ว่า
ก็จะคำๆเลยนะพี่น้องเอ้ยต้องครับ
ย่านย่านหนังย่านย่านมันยากเนาะ
แม่นย่านมันยากเลย
คือยากแต่ตอนแรกนั่ง
บางคนน่ะ บางคนเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งคลิปเบิ่งหยังนะว่า มันเชื่อมันก็เป็นข่าวปลอมก็มีว่าเข้ามาลาวเลยถือพี่ไถเงินคำเสียคนหนึ่งห้าหกพันบาทเป็นหมื่นว่ะ
แม่นบางคนก็คิดย่านนะแต่บ่แม่นน้อยเนาะแต่มาง่ายเนาะ
บางคนเนี่ยเพิ่นบ่กล้าข้ามมาเพราะว่าเห็นข่าวปลอมหลาย บางคนนี่ว่าคนลาวเฮานี่เห็นแก่เงินมาได้จากที่ไถคนไทย
เนาะ
บ่แม่นดอก
แล้วแล้วบ่แม่นบ่แม่นความจริงเนาะ
บ่แม่นความจริง
บ่แม่นคือข่าวเนาะ
บ่แม่นคือข่าว แต่ว่าอันนี้ก็คือว่าความเป็นจริงก็คือเฮาเคยมาคือได้เห็นน้อยเนาะแม่น
มันก็ธรรมดา
ธรรมดา
ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวคือว่านั่นแหละ รู้จักกันไว้ก็ดีเทื่อหน้าเทื่อในก็แวะเวียนโทรมาหากัน
ก็ทานกันได้เออมีมี เอฟ ซี มาจากฝั่งไทยคนมาอยู่เออพาขึ้นมามาพากินกระทะเออได้คุยกันนะ
สบายดี
ครับสวัสดีครับ
คนไทยคือกันบ่
แม่
โอ้
พาพาคนมากินหมูกระทะเจ็บปี
มากับยูทูบเบอร์คือกัน
มากับยูทูบเบอร์
โอ้ยสบายดีเด้อ
สบายดี
ครับ
อ๋อมาหลายคนอยู่
ปิ้นให้เขาเลยนะ
กินน้ำกัน
บอกว่า
เออมาเยี่ยม
นอกพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็
เอ้พี่น้องเอ้ย
พา
ยามแลงเอา
คอยคำยำแรงเนาะ คอยจบคลิปตรงเนาะพี่น้องเอ้ย
พาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ทางอ้ายเพิ่นก็กินหมูกระทะแล้วก็เอื้อยม่อมเนาะ
ไปพูดยามกัน
ซึ่งอย่าง
กันกัน
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องสาวลาว
ไอ้ลุงก็เป็น
หนุ่มไทยพี่น้องเอ้ย แม่นอันนี้ก็โนกินมันมายามเพิ่น
หากินนี่กันประมาณนี้น้องครับผมน้องกดไลค์กดแชร์
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวบอยเนาะ
สบายดีเด้อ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 
สบายดีสบายดีแม่น